แต่ช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ช่วงเกือบๆ1เดือนนี้ค่ะ จะมี 6 ราศีนะคะ ที่จะดวงเลิศเฉิดฉาย มีรถใหม่ บ้านใหม่ งานใหม่ เงินใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าอาทิตย์ย้ายค่ะนะคะ อยู่ที่ราศีกุมนั่นเองนะคะ การทำนายนี้นะคะทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะทำนายตามดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เป็นการทำนายรวมเพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์รับความโชคดีนะคะ กดหัวใจกดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ เริ่มกันเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับราศีแรกแน่นอนอยู่แล้วค่ะ คือราศีกุมนั่นเองนะคะ อาทิตย์ย้ายเข้าราศีกุม ย้ายเข้าเรือนชะตาของราศีกุมเลย เพราะฉะนั้นปังแน่นอนนะคะ งานที่รอคอยอะไรต่างๆ ดวงเลิศเฉิดฉายต้องบอกแบบนี้ ต่อไปคือราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรเนี่ยอาทิตย์อยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นเงินใหม่ๆ งานใหม่ๆ เข้ามาแน่นอนนะคะ ต่อไปคือราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในเรือนปัตตนินะ อาทิตย์อยู่ในเรือนปัตตนิของชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นเงินจะเข้ามาทางคู่ครอง คนรักคู่ครองหุ้นส่วนนะคะ จะได้ดีนะคะ มีโชคมีเงินแล้วก็แบ่งปันเผื่อแผ่มาถึงเราด้วยนะคะ เรียกง่ายๆว่าคนรักให้โชคให้เงินนะคะ หุ้นส่วนให้โชคให้เงินแบบนี้นะคะ ต่อไปคือราศีมิถุนนะคะ อยู่ในเรือนสุภะค่ะสำหรับอาทิตย์นะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การได้งานนะคะ การได้เรียนต่อเกี่ยวกับต่างประเทศต่างๆนะคะ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตานะคะ ต่อไปคือชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นเรื่องของการงาน เพราะว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนกัมมะหรือการงาน เพราะฉะนั้นชื่อเสียงค่ะ ชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานปังแน่นอนงานนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้โอกาสนะคะทำธุรกิจใดๆก็จะได้รับการยอมรับอย่างมากเลยทีเดียว ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วคือราศีเมษนั่นเองนะคะ ราศีเมษนะคะ อาทิตย์อยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าจะมีโชคทั้งในเรื่องโชคจากการทำงาน และโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวเมษโชคดีก็แล้วกันนะคะ มีเงินเข้ามานะคะในเรื่องของโชคลาภแน่นอนนะคะ ขอให้ทั้ง 6 ราศีนี้นะคะ มีความโชคดีนะ อย่างที่ดวงในทางโหราศาสตร์ไทยขึ้นก็แล้วกันนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ